ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Choice of History ประวัติศาสตร์ทางเลือกของเรากันอีกครั้งนะครับ ใน อี พี นี้แน่นอนครับว่าผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากทุกท่านให้ได้รับชมรับฟังกันอีกแล้ว ซึ่งเรื่องราวใน อี พี นี้นะครับผมจะพาทุกท่านย้อนไปค้นหลักฐานชะตากรรมของพระสุพรรณกัลยาครับ ซึ่งเป็นขัตติยนารีแห่งกรุงศรีอยุธยา และเหตุสิ้นพระชนม์ของพระนางว่าสิ้นพระชนม์ได้อย่างไร ใน อี พี นี้จะมีคำตอบให้ทุกท่านครับ ผมว่าทุกท่านคงทราบกันดีแล้วนะครับว่าพระสุพรรณกัลยาเนี่ยพระองค์เป็นพระพี่นางของสมเด็จพระนเรศและสมเด็จพระเอกาทศรสนั่นเองครับ พระสุพรรณกัลยานะครับทรงเป็นขัตติยนารีแห่งกรุงศรีอยุธยาเฉกเช่นเดียวกับขัตติยนารีอีกหลายพระองค์ครับ แต่พระองค์เนี่ยไม่เพียงแต่ปรากฏพระนามและพระจริยวัตรในพระราชพงศาวดารครับแต่กลับมีเรื่องราวที่อยู่ในหลักฐานต่างชาติและหลักฐานประเภทคำบอกเล่าอีกมากมายเลยทีเดียว ถ้าเราจะกล่าวถึงฐานะและบทบาทของพระสุพรรณกัลยานะครับแน่นอนว่าจะแตกต่างไปจากขัตติยนารีองค์อื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์พระสุริโยไทยพระมหาดิลกพระวิสุทธิกษัตรีและพระเทพกษัตรีครับเนื่องก็ด้วยพระสุพรรณเองเนี่ยถูกส่งไปยังต่างแดนในฐานะตัวประกันอย่างเป็นทางการนั่นเองครับ และอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับว่าพระสุพรรณกัลยาเนี่ยทรงมีฐานะเป็นขัตติยนารีที่สูงส่งด้วยฐานันดรศักดิ์จะเป็นรองก็เพียงแต่แค่พระอัครมเหสีด้วยฐานันดรศักดิ์อันสูงกว่า และตรงนี้ครับน่าจะเป็นเหตุปัจจัยสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้พระเจ้าบุเรงนองเนี่ยทรงสู่ขอพระองค์ไปเป็นพระมเหสีเล็กหรือตำแหน่งทางพม่าเนี่ยเรียกว่าโกโลดอนั่นเองครับตำแหน่งทั้งสองนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตำแหน่งที่สำคัญระดับพระมเหสีระดับสูงของราชสำนักตองอูในขณะนั้นนะครับแต่ก็เป็นตำแหน่งที่สำคัญทางการเมืองว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างรัฐตำแหน่งโกโรดอนะครับปกติแล้วเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่ราชสำนักพม่าตั้งให้กับเหล่าราชธิดาของเจ้าฟ้าครับที่เป็นประเทศราชของพม่านั่นเองและก็ยังสามารถตั้งให้กับธิดาของอำมาตย์ทั้งหลายผู้เป็นราชธิดาเจ้าฟ้าเมืองประเทศราชนั่นเองทั้งนี้นะครับก็รวมไปถึงพระสุพรรณกัลยาด้วยโดยพระสุพรรณกัลยานะครับท่านจะมีฐานะอยู่สองประการครับ ฐานะที่หนึ่งครับก็คือฐานะในระบบการแบ่งชั้นมเหสีตามธรรมเนียมพม่าครับซึ่งตรงนี้ไม่ได้ทรงศักดิ์เท่าพระมเหสีใหญ่นะครับแต่อีกฐานะหนึ่งซึ่งไม่ได้สูญหายไปด้วยนั่นก็คือฐานะความเป็นราชธิดาพระพี่นางหรือพระประยุรญาติสำคัญของเหล่าเจ้าฟ้าเมืองประเทศราชที่ยอมสวามิภักดิ์ต่อพม่าครับ ถึงตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าการระบุถึงตำแหน่งมีพญาแงและตำแหน่งโกโรดอเนี่ยผู้บันทึกพงศาวดารพม่าก็จะไม่ลืมที่จะกล่าวย้ำถึงฐานะประการหลังพร้อมกันไปด้วยครับอย่างชาวพม่าเนี่ยจะออกพระนามพระสุพรรณกัลยาว่าอเมียวโยงพระพี่นางพระนริศกษัตริย์อโยธยา ซึ่งฐานะประการหลังนี้นะครับจะสำคัญกว่าฐานะประการแรกครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องยืนยันความสัมพันธ์และความจงรักภักดีของเหล่าเจ้าประเทศราชไว้ได้ครับหากเข้าใจความสำคัญในประเด็นนี้นะครับเราก็จะเข้าใจความสำคัญของพระสุพรรณกัลยาและขัตติยนารีพระองค์อื่นๆครับอาทิเช่นพระธิดาของพระมหินและพระอินทรเทวีผู้ถูกส่งไปถวายพระเจ้าบุเรงนองในขณะนั้นครับ แต่แท้ที่จริงแล้วนะครับการที่กษัตริย์พม่ายึดราชธิดากษัตริย์อยุธยาไว้เป็นองค์ประกันพร้อมสร้างพันธะและอวยยศให้เป็นพระมเหสีเล็กหรือบาทบริจาริกาไม่ได้เป็นประพฤติที่ผิดประเพณีความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าเอกราชและเจ้าประเทศราชแต่อันใดครับถึงอย่างนั้นก็ตามครับฐานะของผู้ถูกนำไปเป็นองค์ประกันโดยเฉพาะฐานะประการหลังก็คือการเป็นพระราชธิดาพระพี่นางหรือพระประยุรญาติใกล้ชิดของกษัตริย์มีความสำคัญที่ผูกติดกับความผันแปรทางการเมืองอย่างแยกกันไม่ออกเลยครับ บุคคลที่ถูกส่งไปเป็นองค์ประกันนะครับจะเป็นบุคคลที่ถูกคัดเลือกให้สอดรับกับสภาพความผันแปรทางการเมืองครับและเป็นเหตุให้ราชสำนักข้างอยุธยาต้องส่งพระราชธิดาให้กับพระเจ้าบุเรงนองถึงสามคนเลยทีเดียว ซึ่งคนแรกที่ถูกส่งไปเป็นองค์ประกันณขณะนั้นนะครับก็คือพระธิดาของพระมหินครับถูกนำตัวไปเมื่อพระมหินขึ้นเสวยราชเป็นกษัตริย์อยุธยาครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพระนางเนี่ยต้องเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในยุคพระมหินนั่นเองครับ แต่พอมาภายหลังนะครับการเมืองได้เปลี่ยนแปลงไปพระมหาธรรมราชาเนี่ยขึ้นครองราชย์ครับพระราชธิดาพระมหินเนี่ยผู้เป็นองค์ประกันก็ไม่ได้มีความสำคัญอีกต่อไปครับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนี้เนี่ยส่งผลให้ราชสำนักอยุธยาต้องส่งพระสุพรรณกัลยาผู้ซึ่งเป็นราชธิดาผู้มีอำนาจสูงสุดในแผ่นดินอยุธยาณขณะนั้นไปเป็นองค์ประกันองค์ใหม่แทนครับความสำคัญของพระสุพรรณกัลยาเนี่ยจึงผูกติดเป็นเนื้อเดียวกับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐไทยกับพม่านับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง เป็นต้นไปครับซึ่งตรงนี้นะครับเป็นยุคที่เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายประการในบริบทประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและพม่าเลยทีเดียวครับ และจากบริบทประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยพม่าที่เปลี่ยนไปนะครับมันเริ่มจากในแผ่นดินพม่าช่วงปลายรัชกาลของพระเจ้าบุเรงนองครับกษัตริย์พม่าเนี่ยเริ่มต้องเผชิญกับปัญหากบฏภายในครับอันเป็นจุดเริ่มต้นของความเสื่อมของราชอาณาจักรที่เติบโตโดยฉับพลันโดยปราศจากโครงสร้างการเมืองและสังคมที่มั่นคงรองรับไว้ครับปัญหาที่สำคัญตามมาครับคือการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินอันเป็นผลจากการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าบุเรงนองในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครับพระเจ้านันทบุเรงพระราชโอรส ก็ขึ้นครองอำนาจสืบต่อครับแต่ว่าพระองค์เนี่ยไม่ได้มีบารมีและพระปรีชาสามารถเท่ากับพระราชบิดาครับเป็นเหตุให้เกิดสงครามภายในและการท้าทายอำนาจจากเจ้าประเทศราชทั้งนี้ก็รวมถึงอยุธยาด้วยครับ ส่วนข้างกรุงศรีอยุธยาของเรานะครับไม่เพียงแต่เกิดการผลัดแผ่นดินนะครับแต่ยังเกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญกว่าตามมาครับนั่นก็คือการสถาปนาฐานกำลังที่เป็นปึกแผ่นมั่นคงในราชอาณาจักรครับกษัตริย์เนี่ยต้องเผชิญกับการท้าทายอำนาจของขุนนางระดับสูงเนี่ยมาอย่างสืบเนื่องเลยครับอยุธยาสมัยก่อนเนี่ยนับตั้งแต่ช่วงรัชกาลของสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองการขึ้นสู่อำนาจของพระมหาธรรมราชาภายใต้การสนับสนุนของพม่าครับ ตรงนี้เนี่ยมันเปิดโอกาสให้ราชสำนักได้วางรากฐานที่มั่นคงขึ้นครับ ทั้งนี้นะครับก็ด้วยเจ้านายและขุนนางผู้มีอำนาจและเป็นฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองของพระมหาธรรมราชาเนี่ยถูกตัดรากถอนโคนไปจนแทบจะหมดสิ้นครับ และภายหลังการสิ้นสุดอำนาจของราชวงศ์สุพรรณภูมินะครับซึ่งมีพระมหินเนี่ยเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์นี้พระมหาธรรมราชากษัตริย์พระองค์ใหม่เนี่ยก็สามารถแต่งตั้งคนของตนขึ้นเป็นขุนนางในตำแหน่งสำคัญสำคัญทั้งในส่วนกลางและส่วนท้องถิ่นครับ ถึงแม้ว่าในสมัยตอนต้นของพระมหาธรรมราชานะครับจะต้องเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนกำลังคนเนื่องจากไพร่ฟ้าประชาชนเนี่ยได้ถูกพระเจ้าบุเรงนองกวาดต้อนไปเป็นจำนวนมากครับในสงครามเสียกรุงครั้งที่หนึ่งนั่นเองแต่เพียงช่วงระยะเวลาอันสั้นครับพระองค์ก็ทรงสามารถสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับราชอาณาจักรกลับมาได้ทั้งนี้นะครับเห็นได้จากการที่ทรงสามารถป้องกันการลุกลามจากเขมรได้ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด และ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นเองครับและทั้งนี้นะครับพระองค์ยังสามารถปราบกบฏยานพิเชียรซึ่งเป็นกบฏใหญ่ที่สุดลงได้สำเร็จครับ มาถึงตรงนี้ครับที่ผมกล่าวมาเนิ่นนานพอสมควรก็เพื่อที่อยากเท้าความให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้ถึงบริบทการเมืองในขณะนั้นครับ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าผมจะกล่าวโดยสรุปก็คือจังหวะที่พระสุพรรณกัลยาทรงเป็นองค์ประกันที่ราชสำนักหงสาวดีนั้นนะครับเป็นช่วงจังหวะเวลาเดียวกันกับที่อยุธยาสามารถฟื้นฟูและบูรณะบ้านเมืองและเสริมสร้างความแข็งแกร่งจนภายหลังเนี่ยพร้อมที่จะท้าทายอำนาจของหงสาวดีได้อย่างเปิดเผยนั่นเองครับ และช่วงแห่งการปรับเปลี่ยนที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับมีพระสุพรรณกัลยาเพียงพระองค์เดียวที่เป็นผู้มีความสำคัญที่สุดครับในฐานะที่เป็นสายใยเหนี่ยวรั้งความสัมพันธ์และความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างราชสำนักหงสาวดีและอยุธยานับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ถึง สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม ครับที่พระสุพรรณกัลยาเนี่ยได้ตกไปเป็นองค์ประกันจนถึงปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงท้าทายอำนาจหงสาวดีอย่างเปิดเผยก็คือช่วงที่อยุธยาได้ฟื้นฟูบูรณะบ้านเมืองและพร้อมประกาศตนเป็นอิสระจากเจ้าเอกราชพม่าครับและพร้อมจะเปิดศึกใหญ่ในทุกทิศทุกทางด้วยนั่นเอง ตรงนี้นะครับไม่มีหลักฐานระบุได้ว่าเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงอันใดขึ้นกับพระสุพรรณกัลยาครับภายหลังการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าบุเรงนองในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายหลังจากที่พระนเรศวรทรงประกาศพระองค์อย่างแน่ชัดว่าไม่รักษาสัมพันธไมตรีกับพระเจ้านันทบุเรง ด้วยตอนนั้นนะครับพระนเรศวรเนี่ยนำทัพจากกรุงศรีอยุธยาครับไปตรงเข้าสู่ราชธานีพม่าแทนที่จะขึ้นไปช่วยศึกพระเจ้านันทบุเรงที่รบกับกรุงอังวะในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตามบัญชากษัตริย์พม่าครับแต่พระนเรศวรเนี่ยกลับที่จะเข้าโจมตีกรุงหงสาวดีแทน ซึ่งผลจากการประกาศแข็งข้อในครั้งนั้นนะครับก็เป็นเหตุให้เกิดศึกติดพันระหว่างราชสำนักกรุงหงสาวดีและราชสำนักกรุงศรีอยุธยาอีกหลายครั้งครับนั่นก็คือเกิดสงครามขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ สองพันหนึ่ง ร้อยสามสิบสาม และปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ครับ ซึ่งศึกที่สำคัญที่สุดนะครับ นั่นก็คือศึกในระหว่างพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ครับ ซึ่งทั้งหลักฐานข้างอยุธยาและพม่าเนี่ยระบุต้องกันว่าเป็นศึกใหญ่ที่พระเจ้านันทบุเรงเป็นจอมทัพนำกำลังยกลงมาเองครับ และจำนวนไพร่พลที่ถูกเกณฑ์มารบในครั้งนั้นมีจำนวนถึง สองแสนห้าหมื่น นาย ช้าง สามร้อยยี่สิบ และม้า หนึ่งหมื่นสองพัน ในพงศาวดารพม่านะครับ กองทัพอันยิ่งใหญ่นี้เคลื่อนออกจากกรุงหงสาวดีในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นั่นเองครับ แต่ศึกที่ถูกกล่าวถึงนะครับกลับไม่ใช่ศึกนันทบุเรงครับ จะเป็นศึกคราวเสียพระมหาอุปราชาในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก เสียมากกว่าครับ ซึ่งสงครามคราวเสียพระมหาอุปราชาครั้งนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้ของกรุงหงสาวดีที่มีต่อกรุงศรีอยุธยาอย่างเดียวครับ แต่ผลของสงครามเนี่ยยังนำมาซึ่งการล่มสลายของอาณาจักรตองอูด้วยครับ ซึ่งการล่มสลายของอาณาจักรตองอูครั้งนี้เนี่ยมันส่งสัญญาณมาตั้งแต่ปลายรัชกาลของพระเจ้าบุเรงนองแล้วครับ แต่เขาว่ากันว่าเหตุที่นำมาซึ่งการล่มสลายของหงสาวดีในฐานะศูนย์กลางแห่งอำนาจของพระเจ้านันทบุเรงเนี่ยเป็นผลมาจากความโกรธแค้นและความหวาดระแวงชาวมอญ ซึ่งพระองค์ทรงเห็นว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ต้องสูญเสียพระราชโอรสเจ้าวังหน้าหรือพระมหาอุปราชาในสงครามที่กระทำกับพระนริศหรือพระนเรศนั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลักฐานตะวันตกอย่างเช่น A Brief Account of the Kingdom of Pegu ได้ระบุว่าพระเจ้านันทบุเรงทรงระบายเพลิงพิโรธเอากับอาณาประชาราษฎร์มอญอย่างสาหัส ความในหลักฐานตอนนี้ระบุไว้ว่า ด้วยพระเจ้ากรุงพะโคนั้นเป็นเชื้อชาติพม่า จึงทรงเชื่อว่าเหล่าไพร่พลชาวพะโคนั้นชิงชังพระองค์ และเพียงเพื่อจะรักษาไว้ซึ่งชีวิตของตนเป็นสำคัญ จึงยังมาซึ่งการสิ้นพระชนม์ของพระโอรสอันเป็นที่รักยิ่ง พระองค์ทรงรวบรวมข้าทหารเชื้อชาติพม่า ซึ่งพร้อมรบเต็มอัตราและประชุมรวมไว้ภายในราชธานีพะโค ซึ่งพระองค์โปรดให้จัดแต่งค่ายประตูหอรบจนเกินพิกัด และระดมเสบียงอาหารเก็บรักษาไว้พอบริโภคเป็นหลายขวบปี ครั้นจัดการงานแล้วเสร็จ ทรงมีบัญชามิให้ผู้ใดเพาะปลูกทำเกษตรกรรม ปล่อยให้ชีวิตต้องแขวนอยู่กับความตาย จากนั้นทรงสั่งให้ตัดไม้ผลลงจนสิ้น และซ้ำให้สังหารปศุสัตว์และสัตว์ทั้งหลาย เพื่อไม่ให้ไพร่ฟ้าชาวรามันมีอันใดเหลือไว้ยังชีพ มิช้าความอดอยากยากแค้นก็กระจายไปทั่วพื้นปฐพี ยิ่งกว่าครั้งที่เคยปรากฏในแดนซามาเรียหรือเยรูซาเล็ม เกินกว่าจะคาดคำนึง เมื่อไพร่ฟ้าต้องตกอยู่ในภาวะที่สุด ก็ตัดแม้ชิ้นเนื้อของผู้ยากไร้ที่สิ้นชีพแล้วออกจำหน่าย และในหม้อภาชนะผู้สิ้นเนื้อประดาตัวเหล่านั้น ก็ต้มไขสมองในกะโหลกของผู้วายชน อาศัยกระดูกของผู้ตายเป็นเชื้อเพลิงต้ม และย่างเนื้อหนังมังสาที่มีติดกระดูกนั้น มารดาสังหารบุตรธิดาที่ป่วยเจ็บ เพื่อรักษาไว้ซึ่งบุตรในครรภ์ สภาพอันน่าสะพรึงกลัวและวิตถารเป็นที่สุดเห็นจะได้แก่การที่พระองค์มีบัญชาให้เผาผู้คนทั้งเป็นและเผาผลาญตำบลเมืองขนาดใหญ่ที่มีประชากรอยู่หนาแน่นตลอดจนรวมถึงที่อยู่อาศัยของผู้คนผู้สามารถดิ้นรนหนีรอดจากกองเพลิงก็จะถูกสังหารใต้คมดาบโดยมิพักต้องแยกแยะซึ่งเพศและวัย สถานอันครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ประทับของเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และเรืองอำนาจก็ได้แปรสภาพเป็นที่สิงสู่ของเหล่าพยัคฆาและสิงสาราสัตว์ไม่เหลือร่องรอยให้แลเห็นอันใดจะมีตกค้างก็แต่ซากไม้อันน่าชังและความเงียบงันบนแผ่นดินเกินกว่าที่ความคิดคำนึงของมนุษย์ปุถุชนจะจินตนาการได้ และนี่ก็คือหลักฐานจากชาวต่างประเทศที่เขาบันทึกการล่มสลายของกรุงหงสาวดีในครั้งนั้นไว้แบบนี้ครับ ซึ่งความล่มสลายของอาณาจักรพระโคหรือหงสาวดีนะครับภายใต้ความโกรธของพระเจ้านันทบุเรงเนี่ยอันเป็นผลมาจากการสูญเสียพระมหาอุปราชาในครั้งนั้นมันมีระบุไว้ในหลักฐานร่วมสมัยของปีเตอร์ฟอริสซึ่งเขียนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ตรงนี้นะครับเขาได้กล่าวว่า พฤติกรรมที่พระเจ้านันทบุเรงกระทำต่อชาวมอญแท้จริงแล้วคือการลงทัณฑ์ครับเพื่อเป็นการระบายความแค้นส่วนบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่พระองค์เนี่ยทรงเห็นว่าเป็นต้นเหตุแห่งการสิ้นพระชนม์ของพระมหาอุปราชาพระราชโอรสของพระองค์ครับหลักฐานดังกล่าวเนี่ยสอดรับกับหลักฐานที่มีปรากฏในคำให้การชาวกรุงเก่าและคำให้การคุณหลวงหาวัดที่ระบุตรงกันว่าพระเจ้าหงสาวดีมีบัญชาให้ลงโทษเหล่านายทัพที่ติดตามพระมหาอุปราชาออกไปรบศึกในครั้งนั้น ซึ่งตรงนี้มีข้อความปรากฏว่าพระเจ้าหงสาวดีจึงมีพระบรมราชโองการตรัสสั่งกับนายเพชฌฆาตให้เอาเสนามอญเหล่านี้กับทั้งเจ็ดชั่วโคตรด้วยกันทั้งสิ้นให้เอาไม้ดำตามตับเข้าไปให้ปิ้งเพลิงเสียจนเสร็จชั่วโคตรแล้วให้ทำพีกรรมเทวดา มาถึงตรงนี้ทุกคนคงคิดถึงพระสุพรรณกัลยาแล้วใช่ไหมครับว่าเมื่อพระเจ้านันทบุเรงเนี่ยทรงโกรธมากและทรงเผามอญทั้งเป็นและทรงปล่อยให้มอญเนี่ยตายอย่างอนาถเลยทีนี้พระสุพรรณกัลยาเนี่ยซึ่งเป็นต้นตอเหมือนกันเพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นพระพี่นางของพระนเรศใช่ไหมครับผู้มีชัยเหนือพระมหาอุปราชาชะตากรรมของพระนางเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างซึ่งตรงนี้นะครับคำให้การชาวกรุงเก่าหรือโยธยายาสเวงเนี่ยระบุไว้ว่า พระเจ้าหงสาวดียังไม่คลายพิโรธจึงใช้พระแสงดาบฟันพระธิดาน้อยอันเกิดแต่จันทกัญญาพระพี่นางพระนริศกับพระเจ้าหงสาวดีเองจนสิ้นพระชน ในขณะที่คำให้การคุณหลวงหาวัดทั้งสองฉบับนะครับระบุเอาไว้ว่า ส่วนพระเจ้าหงสาก็ทรงพระโกรธยิ่งนักก็เสด็จเข้าไปในพระราชฐานจึงเห็นพระองค์พระพี่นางพระนเรศนั้นปฐมอยู่พระราชโอรสเสวยนมอยู่ในที่พระเจ้าหงสาวดีจึงฟันด้วยพระแสงก็ถูกทั้งพระมารดาและพระราชโอรสทั้งสองพระองค์ก็ถึงแก่ความพิราลัยไปด้วยกันทั้งสององค์ด้วยพระเจ้าหงสาวดีทรงพระโกรธยิ่งนักมิทันที่จะผ่อนปลนได้ เห็นไหมครับว่าคำให้การสองอย่างเนี่ยกล่าวไว้แตกต่างกันมาก ซึ่งข้อแตกต่างนี้นะครับเป็นเหตุให้มีนักประวัติศาสตร์ชาวพม่าคนหนึ่งครับชื่อว่าอาเต็งราย เขาเนี่ยเป็นรองหัวหน้าภาควิชาประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยย่างกุ้ง เขามีความเชื่อว่าพระสุพรรณกัลยานั้นนะครับแท้ที่จริงแล้วเนี่ยไม่ได้ถูกพระเจ้าหงสาวดีหรือนันทบุเรงสังหารแต่อย่างใดครับ ซึ่งผู้ที่ถูกสังหารเนี่ยเป็นเพียงพระธิดาน้อยครับอันเกิดแต่พระนางกับกษัตริย์พม่า ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าเกิดจากพระเจ้าบุเรงนองหรือพระเจ้านันทบุเรงก็ได้ มันไม่ได้มีบันทึกไว้อย่างชัดเจนครับ มาถึงตรงนี้นะครับ หลักฐานการสิ้นพระชนม์ของพระสุพรรณกัลยาเนี่ยจะถูกบันทึกไว้ในคำให้การต่างๆของเชลยศึกครับ แต่ไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในพระราชพงศาวดารของกรุงศรีอยุธยา หรือฉบับของพม่าเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างของคำให้การแต่ละคำให้การไปครับ ซึ่งเราต้องไปค้นหาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพระสุพรรณกัลยาเนี่ยสิ้นชีวิตอย่างไร หรือว่าพระองค์ไม่ได้สิ้นชีวิตครับ แต่ว่าหลบหนีไปอยู่อีกเมืองหนึ่งขณะที่กรุงหงสาวดีล่มสลายณขณะนั้น ซึ่งตรงนี้นะครับผมได้ทำไว้คลิปหนึ่งเป็นคลิปนานมาแล้วครับ ผมได้เล่าเกี่ยวกับชะตากรรมของพระสุพรรณกัลยาว่าท่านเนี่ยอาจจะเป็นเมียกษัตริย์พม่าถึงสององค์ นั่นก็คือเป็นเมียของบุเรงนอง พระราชบิดาของพระเจ้านันทบุเรง และก็มาเป็นเมียของลูกคือพระเจ้านันทบุเรงเองอีกทีหนึ่งครับ ซึ่งตรงนี้หลักฐานมันปรากฏไม่ชัดเจนนะครับ ลองไปฟังคลิปของผมก่อนหน้านี้ ผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ สามารถไปติดตามได้เลยครับส่วน อี พี นี้ก็ยืดยาวพอสมควรนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระพี่นางของสมเด็จพระนเรศ ผู้ซึ่งมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทยอีกพระองค์หนึ่งครับ ถ้าหาก อี พี นี้มีความผิดพลาดประการใดทางช่องของเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้า อี พี นี้ Choice of History ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ทุกท่านครับ